อะไรเลยเนี่ยอะไรล่ะ
หน่วยซิล
อ๋อหน่วยซิล
เรากำลังมาจับตัวผู้ก่อการดีผู้ก่อการดี
อ่ะโอเคค่ะแล้วไปค่ะ
วันนี้ต้อนรับต้อนรับกันเลยครับพี่บูมสวัสดี
สวัสดี
สวัสดีค่ะ
ครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
เราอยู่ที่ร้านหมูกระทะเทยกระทะ
เทยกะทะค่ะ
เอาใหม่นะจริงๆเหรอร้านหมูกระทะเทยกระทะอย่างเงี้ย
เทยกระทะใช่ค่ะ
ร้านหมูกระทะคือชนิดของอาหาร
หมูกระทะ อ่า
อ่าโอเค
แต่ชื่อร้านชื่อเทยกระทะ
เทยกะทะค่ะ
ทำไมไม่ใช่ชื่อเธอเองเลยอ่ะ
หนูไงกระเทยไง
ไม่ใช่
เออ
กระเทย
ชื่อแบบเออชื่อแบบยุทธนาอะไรนะ
ยุทธภูมิ
เออยุทธภูมิบอกนิดเดียวคือเมื่อกี้ขับมาแล้วก็งงตอนนี้ผมอยู่ตรงไหน
ร้านอยู่ที่รัชดาสามสิบหกค่ะอยู่หลังจันทร์มอเกษม
รัชดาสามสิบหกนะหลังมอจันเกษมเดี๋ยวรายละเอียดว่าทำไมคุณต้องมากินร้านเทยกระทะเดี๋ยวจะบอก
ค่ะ ค่ะ อ่า
และอร่อยมีอะไรบ้างวันนี้บอกเลยนะ จัดเต็ม
เฮ้ย ไป
พร้อมค่ะอ่ะโอ้ยดีค่ะ
โอ๊ยหนัก เบียงเบียงเบียงอย่าอย่าอย่าไปอย่าไปยุ่งกับ
อ่ะ ดีค่ะ
ค่ะ
ดีค่ะขอเข้าหน่อยนะคะ
ดีค่ะ ดีค่ะ
โอ้โหเต็มโต๊ะอย่างนี้เลยเหรอ
อย่างนี้เลยค่ะ
เดี๋ยวนะขออนุญาต
ทำไมเราเพิ่งเริ่มถ่ายทำไมคุณกินกุ้งได้แล้วอ่ะอันนี้มันกุ้งอะไรพี่โก้
เออ อันนี้เป็นกุ้งก้ามกราม
กุ้งก้ามกราม
กุ้งก้ามกรามขอดูขนาดหน่อยดิพี่พี่โก้ตั้งฝ่ามือ
แล้ว นี่
เนี่ยพี่โก้
เลยให้ให้เขาคนดูดูเลย
ยาวเป็นศอกคุณผู้ชมนี่นี่
เอ
ไม่ใช่เลยเอาตรงตัว
อ
อ๋อ
กุ้งตัวกุ้งเนี่ยเราไม่เอากล้ามมันเด้
ตัวกุ้งตัวกุ้ง
อ่านี่อ่ะนี่อ่ะ
โอ้ก็เต็มฝ่ามือนะ
ก็คือเต็มฝ่ามือค่ะ
คืออ่ะก่อนอื่นนะเดี๋ยวเราจะคุยกันเรื่องเมนูอาหารก่อนพี่อ๋อ
ค่ะ ได้
อ่าโอเค
มาเพราะหนูจะกินด้วยเรื่องเรื่อง
ค่ะพี่โก้
อ่าเธอเธอทำอันนู้นเลยเราอยากรู้ว่ามันกินยังไงเอางี้ก่อนขอโทษขอโทษคุณผู้ชมจริงๆคือบ้านน้องจะเรียกเจงกิสข่านแต่อันนี้เขาเป็นหมูกระทะก็เลยไม่รู้ว่ามันเหมือนกันไหมที่เอามันหมูวางแล้วก็ค่อยๆปิ้ง
อ่าใช่ค่ะอันนี้
นี่แหละเขาเรียกหมูกระทะอ่ะดู
หมดเลยนี่เพราะ
อ่า
อ้า
เออ รูมันหมูรู
อ๋อเป็นแบบนี้เลยและในนี้ก็คือเป็นหมูหมักหมดเลยเหรอ
จ๋า ไม่ค่ะคือของหนูเนี่ยจะรวมมาหมดเลยหมูหมึกกุ้งด้วยแล้วก็หมูสามชั้นแบบนี
อ่า รู้จักไหมหมูหมึกกุ้งนี่
้
เดี๋ยวให้ดูตัวน้ำหมักเขานะผมเดาว่าหอมก่อนเพราะเนื่องจากว่าข้างบนเนี่ยมันจะมีเป็นงาขาวนิดๆ
มาแล้ว
ค่ะ
แต่ว่าตัวในน้ำหมักอะไม่รู้ว่าเป็นยังไงแต่ว่าต้องวัดกันตอนสุดท้ายว่าเมื่อปิ้งแล้วหมูนุ่มไหมมันมีความหนาพอไหมอะไรเงี้ย
ใช่ อ่าระหว่างรอหมูสุกเราจะไปกินส้มตำหรือยัง
เหลาเหลาค่ะพี่โกอันนี้
ฮะ
เหลาคืออะไรอ่ะ
เขาเรียกว่าเหลาแซลมอน
เหลาเหรอ
เหลาแซลมอนก็คือเอาน้ำส้มตำมาใส่เนี่ยแหละแต่ว่าใส่เป็นอันนี้น้ำปลาร้าทำเองพี่โก
เลิศ
เดี๋ยวนะ
เอาเลยแน่
เมนูที่กำลังคุยกันมาทั้งหมดเนี่ยเรายังไม่เคยเจอที่ไหนเลยนะคือตั้งแต่ทำเรื่องกินมา
คุณผู้ชม เหลาแซลมอนนี่นี่คุณผู้ชม
เหลาแซลมอน
เดี๋ยวจะให้ดูอีกนะเดี๋ยวจะหาว่าเอ้ย
อะไรค่ะพี่บอล
มันคืออย่างไงนะทวนนะน้ำส้มตำ
คือเป็นน้ำส้มตำค่ะแต่ว่าไม่ได้ใส่เส้นมะละกอใช่
แล้วเอาแซลมอนใส่แทน
อืม
ใช่ใส่เป็นแซลมอนพี่โก
รสเป็นไงพี่โก้
ถ้าหนูพูดเนี่ยพี่อ้อไม่เข้าใจหรอก
พี่อ๋ออันนี้คือเป็นน้ำปลาร้าหนูทำเองด้วย
เออ
เฮ้ยหอมมันคือกลิ่นส้มตำปลาร้า
น้ำลายไหลน้ำลายหกเมื่อกี้น้ำลายหกด้วยส่งคืนด้วยส่งคืนด้วย
ส้มตำปลาร้า
<laughs>
เราจะยืด
เฮ้ยอร่อย
นี่
อ่ะอันนี้เหลาแซลมอนแนะนำคุณผู้ชม
เหล่าแซลมอนค่
เหลาแซลมอนมีอะ
และนี่อะไรนี่คือ
ะ
ไรอีก
ข้าวผัดกระเทียม
คืออันนี้หนูจะผัดจานต่อจานเลยคือจะไม่ได้ผัดทิ้งไว้
อ้าวเหรอ
คือใครสั่งก็คือจะทำจานต่อจานเนี้ยจานเล็กๆอย่างเงี้ย
เฮ้ย เยอะ
บูมพี่ขอโทษพี่ถามหน่อย
ใช่ ค่ะ
ร้านเธอเป็นแบบบุฟเฟ่หรือเป็นแบบ
เป็นแบบ à la carte ค่ะ
อ๋อ
ใช่ก็คือเป็นแบบชุดๆเป็นแบบชุดๆอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ ชุดหนึ่งเท่าไหร่เริ่มต้น
ชุดหนึ่งเนี่ยก็เริ่มต้นที่ชุดละหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทหนึ่งชุดก็คือจะมีแบบนี้ให้เลยค่ะก็คือจะมีหมูหมักกุ้งปลาหมึกตับแล้วก็จะเป็นหมูสามชั้นแบบแบบแบบนี้เลยค่ะชุดผักทั้งหมดก็คือให้แบบนี้เลยเนี่ยอันนี้ใช้คำว่าอันนี้ชุดใหญ่บูมจะเริ่มต้นที่มีชุด
ว่า
อ๋อชุด
อ่าชุดมินิ
อ่า
ใช่ค่ะ
เล็กก็คือจะเป็น
ประมาณนี้ค่ะชุดมินิ
อันนี้อันนี้อ๋อ
อ่า
ใช่ชุดมินิ
โอเคโอเค
ชุดอัดชุดใหญ่เลยพี่มากันสี่ห้าคนเนี่ยกินไม่หมดหรอกเนี่ย
นะคะ อันนี้หกถึงเจ็ดคนได้เลย
รู้เท่าไหร่
อยู่ที่หกร้อยเก้าสิบเก้าบาทใช่
หกร้อยเก้าสิบเก้านี่คือตีถูเฉลี่ยมาถ้าคนกินน้อยๆเนี่ยเจ็ดแปดคนคนละไม่ถึงร้อยนะพี่อ๋อ
ใช่ไหม ใช่ค่ะแต่ประเด็นคือของหนูเนี่ยของจุดเด่นของหนูจริงๆอ่ะมันอยู่ที่น้ำหมักหมูนี้
เอาเหรอ
มันคือน้ำหมักที่หนูตั้งใจให้อ่าอันนี้มันมีที่มาด้วยนะคะที่มาของมันคือตอนที่หนูสมัยเด็กๆอะค่ะบ้านหนูค่อนข้างที่จะแบบว่าค่อนข้างที่จะไม่มี
ไม่ อ่า อ่า อ่าอ่า ไม่ไม่ค่อยมีกินแหละอ่ะ
ไม่ค่อยมีกินถ้าเวลาไปกินหมูกระทะครั้งนึงอะค่ะพี่โกะมันต้องเป็นวันพิเศษจริงๆ
ถูกความถูกต้องถูกต้อง
มันต้องเป็นวันแบบวันเกิดใครสักคนวัน
อ๋ออ๋ออ๋อ
อ่า
เกิดพี่ป้านะอาที่เขามีตังค์
คือต้องเก็บ แล้วก็เก็บตังค์มานานพอตัว
เออ ก็เลยเก็บตังค์มานานพอตัวแล้วเราก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยตอนนั้นที่หนูไปกินนะคะมันเป็นร้านที่มันเป็นชุดมาแบบนี้
ใช่ อ่า
แล้วเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยเราเสียดายมันเลยต้องกินให้หมดคือมันมีอะไรในนี้ต้องกินให้หมดก็เลย
อืม
อ่า
เป็นที่มาของการเอาน้ำหมักนะคะใส่ไปในนี้ด้วยเพราะเสียดายน้ำมันด้วย
อ๋อเหรอ
อ๋อเออ
นั้นอร่อยพี่โก
อ๋อ
อ๋อแล้วมันอร่อยเท่ากับว่าเวลามาร้านหมูกระทะเทยกระทะเนี่ยสมมติคุณมาก็คือสั่งเป็นชุด
เป็นชุดค่ะเป็นชุดค่ะ
ถูกไหม มีชุดเล็กกับชุดใหญ่แล้วก็สั่งเลยส่วนในพวกยำยำต้มต้มที่พี่พี่โก้กำลังกินอยู่อันนี้สั่งแยกต่างหาก
ค่ะอันนี้สั่งแยกค่ะสั่งแยกต่างหากค่ะ
อ่ะ
เธอเปิดกี่โมงอ่ะ
สิบโมงเช้าค่ะค่ะ
เปิดสิบโมงเช้าปิดกี่โมง
ปิดห้าทุ่มค่ะหนู
มีวันไหนปิดไหม
ไม่มีค่ะเดี๋ยวเมนูอีกเมนูนึงเดี๋ยวหนูจะทำเป็นก๋วยเตี๋ยวต้มยำตำลึงที่หนูจะเอามาขายตอน
อืม
กลางวัน
สิบโมงใช่
เท่ากับว่าตอนสิบโมงช่วงกลางวันถึงเที่ยงเธอขายเป็น
ค่ะ
ได้
ก๋วยเตี๋ยว
ขายเป็นก๋วยเตี๋ยวค่ะแล้วก็ถ้าสมมติอยากจะกินหมูกระทะอะไรอย่างเงี้ยหนูก็ทำให้ได้
อ๋อ มันเริ่มได้ไงร้านเนี้ย
เออ
เริ่มได้จากการที่หนูไม่รู้อีโหนอีเหน่อะไรเลยจุดของมันคือชอบกิน
เออเออเออ
อืม
เออเออ
แล้วหนูก็เลยเริ่มต้นจากการที่ดูที่เองหาที่เองดูวัตถุดิบดูอุปกรณ์หนูดูเองทุกอย่างตั้งแต่หนูดูยันถ่านอะเตาหมูกระทะแบบนี้หนูก็ทำมาแบบไม่เหมือนที่อื่น
อืม อ่ะ
รูมันแคบแคบ
แล้ว
จานมันใหญ่
ใหญ่เออที่อื่นมันเล็กๆอ่ะ
ใหญ่ที่หนู ใช่ที่ใหญ่อย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าหนูอยากจะให้ตรงเนี้ยซดน้ำได้สะดวกเตาบางรุ่นเนี่ยมันจะไหลลงน้ำเลยเอาช้อนตรงเนี้ยตักกินยากหนูก็เลยปรับ
เลย อืม
เออ
อะไรที่เรากินเออให้มันรู้สึกดีขึ้นพี่โกใช่
เท่ากับว่าเธอไม่มีความรู้เลยแล้วเราเริ่มต้นเอาความรู้มาจากไหนอะ
เออ
เอาความรู้จากการที่ตัวเองศึกษาเองแต่บางทีมันก็พลาดบ้างอะไรบ้างก็เยอะ
อ่ะ ไหนๆเราเริ่มต้นเองแล้ว
เออ
คุณผู้ชมครับ ใครที่คิดจะทำธุรกิจไม่ว่าจะอะไรก็แล้วแต่ฟังครับเพราะคนนี้เขาเริ่มต้นจากการชอบกินหมูกระทะ
ค่ะ ใช่
แล้วก็อยากทำธุรกิจเกี่ยวกับหมูกระทะโดยที่ไม่มีความรู้อะไรเลยเจ็บบ้างปวด
ค่ะ ไม่ เจ็บเยอะค่ะ
อ่ะเริ่ม
สมมติ
เจ็บเยอะเริ่มต้นเลยก็คือหนึ่งคือสถานที่
ต้นยังไง เออ อ่ะ
บูมเป็นคนหนึ่งที่เวลาชอบแบบไหนก็อยากให้ลูกค้าเจอแบบนั้น
อ่า
มันก็เริ่มต้นจากการที่หนูทำสวนเองก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยถ้าสมมติเนี่ยต้นไม้มันเยอะอยากให้ทุกคนมากินแล้วรู้สึกว่าเหมือนมาบ้านเพื่อน
เออ เออ
อ่า
อ่า
เออ
เออ
ก็เลยจัดต้นไม้แบบใหญ่โตมโหฬารเลยก็พอสมควร
เออใช้เงินไปเท่าไหร่
ก็ใช้เงินไปทั้งหมดสองล้านห้า
ฮะ
สวนไม่เนี่ยคนอีบ้านี่แหละค่ะแค่ค่าสวน
คุณผู้ชม ไอ้หงิกๆต้นนี้นะต้นนะ
อ่าใช่ค่ะก็คือ
แล้วก็ไอ้ต้นซิก้าพี่รู้หมดอะต้นอะไร
ใช่
นี่ต้นแอปเปิ้ลใช่ไหม
ค่ะก็คือ
แค่นี้นะ
หนูไม่มีความรู้ไงพี่โก
พี่อยากรู้ไอ้คนที่ทำกับเราแบบเนี้ยหนักไปนะ
บรรยากาศเธอได้แล้วมาถึงของอร่อยเนี่ยเธอไปเอาความรู้มาจากไหน
คืออันเนี้ยใช้คำว่าหนูอ่ะไอ้ตรงเนี้ยค่ะน้ำจิ้มหนูจะมีสองสูตรนะคะจะเป็นสูตรน้ำจิ้มหมูกระทะน้ำจิ้มหมูกระทะเนี่ย
อ่ะ
อันไหนอันไหนอันไหน
อ่านี่ อันนี้น้ำจิ้มหมูกระทะค่ะ
อ่า
อ่าอันนี้นะที่แบบไม่ค่อยมีพริกเยอะ
แต่ว่าขอพริกกระเทียมมะนาวอะไรแยกต่างหากได้ทั้งหมดเลย
ได้หมดเลย
และส่วนอันนี้
อันนี้ก็คือเป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดค่ะน้ำจิ้มซีฟู้ด
แต่ซีฟู้ดก็จะไม่ออกเขียวนะจะเป็นออกแดงๆ
ไม่ไม่อาจารย์
ไม่คือคือหนูทำปั่นใหม่สดทุกวัน
อืม
เออ
แล้วประเด็นคือหนูอ่ะหนูเป็นคนกินอะไรลูกค้าต้องได้กินแบบนั้น
อ่ะ
หนูอ่ะทำน้ำจิ้มซีฟู้ดตั้งแต่มะนาวลูกละสองบาทจนตอนนี้มะนาวขึ้นมาลูกละเก้าบาทหนูใช้มะนาวเซตเดิมลูกเดิมขนาดเดิมแต่ต้นทุนโคตรแพงเลยนะเพราะมันเหมือนทำกินกันเอง
อ่ะ
นิดหนึ่งนิดหนึ่งคือก่อนจะถึงเรื่องของหมักก็คือน้ำจิ้มน้ำจิ้มของหมูกระทะมันเป็นหัวใจเลย
ค่ะ น้ำจิ้มใช่ค่ะน้ำจิ้ม ถูกต้องค่ะ
ทีนี้มาถึงเรื่องตัววัตถุดิบละ
อ่ะ
ใช
ที่เห็นในการหมักของเธอโอ้โหน้ำลายไหลมันหอมมากเลยคุณผู้ชม
่ ใช่ค่ะ
ตัวหมักเธอโปรยด้านบนมันมีเป็นงา
งา
ที่นั่นมันจะหอมแน่
ถูกต้องค่ะคือหนูเจอวิกฤตช่วงหมูแพงช่วงหนึ่ง
อ่ามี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 
หมูแพงแบบแพงมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่หนูก็ไม่ลดปริมาณไม่ลดคุณภาพ
เออ
อืม
ไอเราก็รู้สึกแค่ว่าไม่เป็นไรลูกค้ามากินคือบางคนเขามากินรอบแรกแล้วเขาก็ประทับใจแล้วเขาก็เดี๋ยวเขากลับมาใหม่เอง
อ่า ถ้ากลับมาแล้วแบบอะไรวะเราขึ้น
อ่า
ทำไมไม่เหมือนเดิม
ราคาเออไม่เหมือนเดิม
ผมเล่าอย่างนี้ก่อน
ชิลมาก
ของบูมอ่ะหมูกระทะที่เป็นเทยกระทะเนี่ยเขาหั่นหนานะหั่นมาเป็นชิ้นสี่เหลี่ยมขนาดแบบพอดีคำเมื่อคุณสุกปุ๊บคุณจิ้มแล้วคุณกินได้เลยนะ
ใช่
อันนี้ก็คือ
บูมในน้ำหมักบอกได้ไหมว่าใส่อะไรบ้างอ่ะ
น้ำหมักหนูซื้อเครื่องกรองน้ำที่แพงที่สุดที่ดีที่สุดเพื่อจะให้หนึ่งคือในเรื่องของความสะอาดใช่หมักด้วยน้ำแร่เลยเพราะว่าหนู
อ่า อ่าอ่าอ่า
เออ
ใช้เครื่องกรองน้ำที่มากรองมาเป็นน้ำแร่อะไรอย่าง
เออเออเออ
อืมอืมอืม
เงี้ยค่ะหนูเป็นคนไม่งกเครื่องเอาอย่างนี้ดีกว่ามันก็เลยทำให้รสชาติออกมาค่อนข้างที่จะอร่อยเลย
ถึงอก
เออ
คือถึงอกถึงใจ
ถึงใจ ใช่
มะนาวใส่ไปไม่ต้องงกอะไรเงี้ย
ผมบอกเลยว่า น้ำจิ้มเขาเนี่ยถึงอกถึงใจคุณผู้ชมและที่สำคัญคืออร่อยคุณผู้ชมอยากให้มาลอง
เล่า feeling หมูก่อนหมูเนี่ยเขาหั่นเป็นชิ้นขนาดพอดีและมีความหนาพอตัวนะเพราะฉะนั้นเวลากัดปุ๊บสิ่งที่เขาหมักมันจะอยู่ในนี้มันจะทำให้ตัวหมูอ่ะมันเด้งแต่เวลาคุณปิ้งคุณดูนะให้มันสุกเรียบร้อยนะครับเสร็จปุ๊บจากนั้นเนี่ยคุณดูว่า Feeling ตอนคุณกัดกับคุณเจอน้ำจิ้มน้ำจิ้มที่ที่น้องบอกเนี่ยมันไม่ได้โม้จริงๆนะอันนี้คืออร่อยจริงมีความหวานมีความ
นี่
หมดไปแล้วจานเลย
เผ็ดแล้วก็เปรี้ยวอยู่ในตัวเลยแล้วมันหอมมากชิ้นนี้จะลองกับซีฟู้ดขึ้นมามีเจอเม็ดพริกหมดเลยนะ
นี่
เออไม่เผ็ดมากไม่เผ็ดมากข้าวตามพี่ข้าวตามข้าวกระเทียมตามอร่อยมากถามว่าอร่อยไหมแนะนำตัวเองเลยว่าหนูโก๊ะตี๋อารามบอยแนะนำร้านนี้ได้โดยไม่อายปากแต่อย่างหนึ่งที่หนูรู้สึกว่าที่หนูชอบร้านน้องบูมมากๆนะครับเทยกระทะเนี่ยคือคุณผู้
โอ้อร่อย
ค่ะ
ชมฟังนะ
คือจริงๆแล้วหนูทำมาตั้งแต่เปิดร้านเลยจุดเริ่มต้นก็คือตอนที่หนูมาสร้างร้านอยู่อย่างเงี้ยค่ะมันก็จะมีคนเดินผ่านอะไรเงี้ยหนูก็จะเป็นคนที่เรารู้จักให้อะไรเงี้ยค่ะ
อ่า เหมือนคนบ้านนอกอ่ะ
เราเหมือนคนบ้านนอกอ่ะเออ
เวลาเดินผ่านกินข้าวยังอ่า
กินกินข้าวยังอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือเห็นป้าเก็บขวดอยู่ป้ากินข้าวยังมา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 กินข้าวหนูก็เอาข้าวใส่ถุงให้เขาไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะจุดเริ่มต้นมันก็แค่ตรงนั้นเลยเฮ้ยพอเราเปิดตรงนี้ปุ๊บเนี่ยเราก็เราก็พอรู้ต้นทุนว่าต้นทุนมันเท่าไหร่แล้วถ้าเราให้เขาเนี่ยมันก็คงไม่ได้เดือดร้อนเราหรอกอะไรอย่างเงี้ย
อ่า ไม่ถึงกระจนเอาง่ายๆพูดฟังนะ
เออไม่ถึงกับจน คนท้องกินฟรีคนพิการกินฟรีอาสากู้ภัยกินฟรีอาชีพเก็บขยะกินฟรีอายุต่ำกว่าสามขวบกินฟรีอายุเจ็ดสิบปีขึ้นไปกินฟรีค่ะก็คือกินฟรีเลยแล้วก็คือไม่ใช่แค่หมูกระทะนะคะก็คือก๋วยเตี๋ยวที่บูมกำลังทำก๋วยเตี๋ยวต้มยำคือเข้ามาได้เลยค่ะก็คือหนูจะให้กินฟรี
อันนี้สนับสนุนบูม
จริง
ค่ะ
แต่สิ่งหนึ่งที่เราจะต้องทำเราจะต้องทำให้บูมอยู่ได้นะคุณผู้ชม อันนึงเราเจอลูกค้าอยู่โต๊ะหนึ่งเราถ่ายไม่ทันเราถ่ายไม่ได้เพราะด้วยกฎต่างๆนานา
ค่ะ
ผมถามเขาว่าเขามาทำไมเขารู้จักร้านนี้เขาเคยมาเหรอเขาบอกเขาไม่เคยมาแต่เขามาเพราะน้องหมา
อืมค่ะ
เออใช่
วันนี้เธอช่วยน้องหมาและเธอยังช่วยคนอื่นอีกเพราะฉะนั้นท่านใดที่แบบมี มีกำลังและอยากลองว่าเฮ้ยมันอร่อยขนาดไหนในราคาที่เป็นหลักร้อยแค่นี้นะคุณลองดูครับนี่คือหมูกระทะเทยกระทะอยู่หลังมหาวิทยาลัยจักรเกษมเลย
ค่ะ
ซอยเสือใหญ่รัชดา
อยู่ในซอย
ซอยเสือใหญ่
สามสิบหก
รัชดาสามสิบหกวันนี้เขาได้แบ่งปันทั้งหมดเลย
ค่ะ
เขาแบ่งปันไปช่วยสุนัขอันนี้เราต้องช่วยเขาเ
ใช่ค่ะ
ใช่
ขาแบ่งปันไปช่วยคนท้องคนต่างๆนานาที่เขาเดินผ่านไปผ่านมาแถวนี้ให้มันมีข้าวกินอ่ะเพราะฉะนั้นถ้ามีโอกาสเรียนเชิญครับนี่คือ
หนูอยากเชิญหนูอยากเชิญ
หมูกระทะเทยกระทะผมบอกเลยว่าผมไม่เคยกินหมูกระทะโคตรอร่อยเลยอร่อยมากอร่อยจริงมัน
ค่ะ โอ้
จริงๆพูดตรงๆอ่ะด้วยน้องบูมเป็นคนอย่างนี้อาจจะแอะแต่หนูรู้ว่าคนแบบนี้จิตใจแก่นที่แท้จริงที่เขาทำร้านแบบนี้แล้วก็ทำโปรโมชั่นแบบนี้แล้วเขาเปิดโอกาสให้กับคนเหล่านี้
เด้งนุ่มมาก
ค่ะ
หนูเชื่อว่าน้องอยากตอบแทนอะไรสังคมคืนไปโดยเฉพาะ
ก็คือเราเป็นคนต่างจังหวัดแล้วเราก็รู้สึกว่าการที่หมูกระทะมื้อนึงเนี่ยค่ะมันเป็นเหมือนวันครอบครัวเลยวันรวมครอบครัวเลยแล้วหนูคิดว่ากลุ่มที่ว่าหนูให้เขาทานฟรีอะค่ะเป็นกลุ่มที่เขาอาจจะมีรายได้แหละแต่รายได้เขาอาจจะน้อยหน่อยแต่
อ่า
อืม
หนูก็อยากให้เขามีกำลังใจในการสู้ชีวิตต่อ
อ่า
มีวันพิเศษ
หนู ใช่ค่ะมีวันพิเศษคือขนมากันเลยทั้งครอบครัวเพื่อจะมากินแล้วก็ได้กลับไปใช้ชีวิตกลับไปสู้ต่ออะไรอย่างเงี้ยค่ะหนูอยาก
ใช่ใช่ ขอบคุณแทนทุกๆ
หลายๆ
โอ
คนนะห้ลายๆ
คนเลยขอบคุณมาก
ค่ะ
คนที่ที่เขาอาจจะรักหมาหรือว่ารักชอบในสิ่งเดียวกันกับน้องบูม
ค่ะ ค่ะ
นะครับเมื่อกี้ที่พี่ออฟพูดอะน่ารักมากเพราะว่าคนก็บอกอ๋อไม่ไม่ไม่เคยมาร้านนี้หรอกแต่ว่ามาเพราะน้องหมา
ค่ะ
เออ
เนี่ยบางสิ่งบางอย่างในสิ่งที่เรารักเหมือนกันเราอาจจะไม่ได้เคยโคจรมาเจอกันไม่ได้ผูกพันกันแต่วันหนึ่ง ถ้าโลกมันต้องเหวี่ยงเรามาหากัน อยากให้มาลองครับที่นี่เทยกระทะครับ
อ๋อ
อ่า
อะไรอะอะไรอะอ๋อ บูม
ค่ะ
ขายเท่าไหร่วะ
อันเนี้ยก๋วยเตี๋ยวต้มต้มยำตำลึงแต่อันเนี้ยหนูทำไซส์แบบไซส์ใหญ่มาให้อันนี้ก็คือจะขายอยู่ประมาณเท่าไหร่ดีช่วยหนูคิดหน่อย
อ่ารู้รู้
<laughs> หนูว่า
ไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อย
ให้ถ้า
ช่วยหนู
ว่ากัน
ถ้าถ้าถามพี่นะ
เออ
สี่ร้อยเก้าสิบเก้าบาท
บ้าพี่โก้หนูจะขายร้อยร้อยกว่าบาทเองหนูแค่รู้สึกว่าอยากให้คนได้กินของดีเฉย
บ้าไปแล้ว
มึงบ้าละดูวัตถุดิบมีกุ้ง
ๆเออเนี่ย เออ
อันนี้มันไม่ได้มีแต่หัวมันมีทั้งตัวด้วย
เป็นตัว
นั่นหมายถึงว่ากุ้งหนึ่งตัวในการทำหนึ่งโลอันนี้เป็นไซส์ประมาณสี่ตัวโลถ้าเราไม่ผิดนะครับ
หมึกกรอบ
ค่ะ
เสร็จปุ๊บมีหมึกกรอบมีหมูสับอีกซึ่งหมูสับจะต้องใช้แรงคนสับจากนั้นเอาไปรวนจาก
หมึกหอม อ่า
ค่ะ
นั้นปุ๊บตัวพริกพริกมันไม่ได้เริ่มมาอย่างนี้เลยมันต้องเอาไปคั่วก่อนแล้วเอามาสับแล้วทำอย่างนี้อีก
เออ แต่ว่าหนูจะเริ่มต้นแค่ห้าสิบบาททุกอย่างหนูจะไม่ทำแพงแต่อยากให้ทุกคนได้กินของดีมีคุณภาพในราคาที่จับต้องได้
มาเหอะมาเหอะ อันนี้เนี่ยคุณผู้ชม ท้ายนี้นะครับเอ่อน้องบูมวางแผนอะไรกับร้านนี้มันเป็นไงต่อ
มันจะเป็นยังไงต่อ
ก็คือร้านนี้นะคะหนูตั้งใจว่าหนูจะตั้งใจทำให้มันดีที่สุดจะแบ่งปันให้ได้มากที่สุดหนูจะบอกทุกครั้งเลยค่ะปกติเนี่ยหนูจะช่วยเหลือน้องหมาน้องแมวจรจัดอยู่แล้วใช่ไหมคะแล้วก็ช่วยคนที่ว่าหนูอะกลุ่มนี้อยู่แล้วหนูก็จะบอกเขาว่าบางคนเขาก็อยากจะโอนเงินมาให้เฉยๆหนูบอกว่าหนูไม่เปิดรับบริจาคค่ะถ้าเอ็นดูบูม
โอ้โห
ถ้าเอ็นดูบูมหรืออยากจะสนับสนุนบูมคือสามารถมากินหมูกระทะบูมหรือว่าสนับสนุนบูมโดยการที่ซื้อสินค้าที่เขาจ้างบูมรีวิวหรือซื้อสินค้าที่บูมทำออกมาขายบ้างแล้วบูมจะเอากำไรตรงนั้นนะคะคืนสังคมแต่ถ้าเป็นการเปิดรับบริจาคเนี่ยบูมไม่เปิดรับบริจาคแน่นอนค่ะพี่โก
อ่า อ่า ครับ โอ้ วันนี้ได้มากินหมูกระทะของน้องบูมพี่รู้สึกพี่เหมือนได้อิ่มบุญไปด้วย
โอ้โหค่ะ
นะครับแล้วก็ฝากติดตามผู้ชมครับเนี่ยหนูขึ้นไว้ให้ทั้งหมดช่องทางการติดต่อมาถามก่อนหรือว่าจะเข้าไปดูรีวิวอะไร ไอ จี Instagram Facebook อะไรจะมีหมดให้ไม่หมดเลย
ค่ะ
นะครับอ่ะก็อย่าลืมนะครับผมซอยเสือใหญ่รัชดาสามสิบหกเปิดสิบโมงปิดห้าทุ่มวันนี้เรากำลังไปก่อน
ค่ะ
วันนี้ผมว่าบ่ายนี้น่าจะอิ่มไม่ได้หมายถึงว่าอิ่มใจแล้ววันนี้การที่เราสองคนมาไม่ได้มาเพราะว่าบูมช่วยคนทุกคนที่เต็มไปหมดเลยแต่ผมมาเพราะคำว่ามันอร่อย
ใช่
มันอร่อยด้วยลิ้นกับอีกอันนึงมันอร่อยด้วยใจแล้วมันอร่อยจริงๆคุณผู้ชมครับแต่วันนี้สิ่งที่น้องทำ เราจะสนับสนุนบูมตลอด
โอ้
จริง
มีสิ่งใดให้ช่วยบอกกันนะครับ
ค่ะ ได้ค่ะ
ถ้าใครที่ดูอยู่และมีโอกาสผมอยากขอเนี่ยใช้พื้นที่นี้เรียนเชิญทุกท่านมาที่หมูกระทะบ้านๆแบบเนี้ย
อ่า
หมูกระทะเทยกระทะอยู่รัชดาสามสิบหกถ้ามาแล้วการบริการมันอาจจะไม่ถึงโปรดใจเย็นนะฮะเพราะเขาไม่ได้เอากำไรทั้งหมดไปใช้ในการ
ใจเย็นหน่อย
service ทั้งหมดแต่เขาเอากำไรทั้งหมดแบ่งไปให้ทุกคนได้ทั่วถึงทั้งหมด
ครับ
เพราะฉะนั้นเรามาช่วยกันวันนี้มีความสุขใจอิ่มมากขอบคุณบูมมาก
ขอบคุณครับ ขอบคุณ
ขอบคุณ
ครับขอบคุณ
ครับ
ค่ะ
มากขอบคุณมาก
อ่าบ่ายวันอาทิตย์นะครับลาไปก่อนพบใหม่ที่หน้านะครับบ๊ายบายผู้ชมมาเถอะเพราะว่าหนูอยากให้ผู้ชมมาดูด้วยตาตัวเองว่า
ขอบคุณ
อ๋อ
สวนสองล้านห้าแสนบาทเนี่ยสวยแค่ไหน มาดู